กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม The Yoys Official นะครับและวันนี้เนี่ยเรากลับมากับคอนเทนต์ประจำปีนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นวิดีโอหากินของช่องผมก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไม่น่าจะมีใคร refund เกมได้ช่ำชองเท่าผมแล้วนะครับอ่าช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของ Steam Spring Sale ด้วยนะครับเทศกาลลดราคาบนแพลตฟอร์ม Steam เนาะซึ่งแน่นอนนะครับหลายคนเนี่ยเวลาซื้อเกมไปเนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาเอ๊ะคอมอยู่ดีๆก็กระตุกเล่นไม่ได้นะครับเซิร์ฟเวอร์กากนะครับเพื่อนซื้อมาแล้วเทนะครับก็อยากจะขอคืนเงินนะครับเอาเงินที่คุณซื้อเกมมาเนี่ยมากลับมาเป็นเงินสดหรือเงินในบัญชีไปทำอย่างอื่นต่อนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายให้ฟังกันนะครับว่า policy ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างและทำยังไงคุณถึงจะได้เงินคืนจากการซื้อเกมแบบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการที่คุณจะขอคืนเงินเกมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณจะขอคืนเงินอะไรก็ได้นะครับไม่แบบว่าเกมในคลังคุณเนี่ยอ่าไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณเล่นไปโอ้โห สี่ห้า ชั่วโมงแล้วคุณจะขอคืนได้หรือว่าคุณซื้อมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยจะไปขอคืนมันก็ไม่ได้นะครับสอง policy แรกนะครับที่คุณต้องเข้าใจในการขอคืนเงินเกมบน Steam นะครับหนึ่งเลยก็คือคุณจะต้องซื้อเกมนั้นมาไม่เกิน สิบสี่ วันหรือว่า สอง อาทิตย์นะครับสมมุติว่าคุณซื้อเกมมาเนี่ยวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมแล้วที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับ deadline ของคุณในการขอคืนเงินก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมณเวลานั้นเลยนะครับสมมติว่าคุณซื้อเกมมาเนี่ยตีสองสี่สิบห้านะครับผมก็จะขอคืนเงินได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมในเวลาตีสองสี่สิบห้าเหมือนกันตีไปเลยว่าอ่าสองสัปดาห์กลมๆประมาณนั้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณซื้อมานะครับอ่าอีกอีกอีก policy หนึ่งก็คือคุณซื้อมาแล้วคุณต้องเล่นเกมนั้นไปไม่เกิน สาม ชั่วโมงนะครับไม่เกิน สาม ชั่วโมงนะอ่าอย่างสมมติเกมนี้เนี่ยผมซื้อมาวันที่ เจ็ด มีนาใช่ไหมผมเล่นไป เจ็ด มีนาแล้ววันนี้วันที่ สิบเจ็ด แล้วผมเล่นไปแค่ สิบสอง นาทีอ่ะอันนี้ผมสามารถขอคืนเงินได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า สอง เงื่อนไขนี้มันไม่ทับซ้อนกันนะครับสมมติว่าคุณซื้อเกมมาเนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง มีนาละนะครับวันอันนี้วันนี้ที่ สิบเจ็ด เนี่ยเท่ากับว่าแม้ว่าคุณจะเล่นไปแค่ สิบสอง นาทีเนี่ยคุณก็ไม่สามารถขอคืนเงินได้นะเพราะว่ามันเกิน policy สิบสี่ วันไปแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งซื้อเกมนี้มาวันที่ สิบเจ็ด นี้เลยนะครับแต่ว่าคุณเปิดเกมโบ้มซัดไปอ่า กี่สิบชั่วโมงอ่ะถ้าเกิดว่ามันเกิน สาม ชั่วโมงไปครับก็คือคุณก็ไม่สามารถที่จะ อ่าขอคืนเงินได้เช่นกันนะครับดังนั้นจำไว้ว่าถ้าคุณจะขอคืนเงินเกมหนึ่งนะครับซื้อมาต้องเล่นไม่เกิน สาม ชั่วโมง สอง ซื้อมาแล้วต้องไม่เกิน สิบสี่ วันและ สอง ข้อนี้ห้ามทับซ้อนกันด้วยนะครับผมไม่ว่าสมมติว่าคุณซื้อมาอย่างที่ผมอธิบายไปอ่ะเออถ้าซื้อมาแล้วเกิน สิบสี่ วันเล่นไม่ถึง สาม ชั่วโมงก็คืนไม่ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเพิ่งซื้อมาวันเดียวแต่ว่าเล่นไป สิบ กว่าชั่วโมงแล้วก็คืนไม่ได้เช่นกันนะครับอ่ะอันนี้หวังว่าจะเข้าใจกันแล้วทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการขอคืนเงินกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะขอคืนเงินอ่ะมาดูกันเลยเดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยผมจะเปิดลิงก์อ่ะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในช่อง description บน Steam ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการพิมพ์ Google ไปนะครับว่า Steam อ่ะจริงๆพิมพ์ไปเลยว่า help dot steam dot powered dot com นะครับปึ๊บ enter ไปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอืม แล้วก็มันจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หน้าที่เป็นอ่าก่อนหน้านี้ผมอธิบายก่อนเดี๋ยวมันจะต้องล็อกอิน ไอ ดี กับ Password Steam ของคุณนะครับ อันนี้ก็ล็อกอินไปตามปกตินะครับผม อันนี้เนี่ยผมทดลองซื้อเกมมาเกมเลยเพื่อเดี๋ยวจะทดลอง refund ให้ดูนะครับ แต่ว่าผมไม่ดีจริงๆหน้านี้ผมอยากเล่น Dead Space สามเนี่ยนะครับ อ่ะ เมื่อคุณมาอยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ คุณก็จะเห็นเมนูต่างๆ มากมายนะครับ ก็ให้ดูในส่วนของ Recent Product นะครับ Recent Product คือเกมที่คุณเล่นล่าสุดหรือซื้อมาล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตามที่คุณซื้อมาจาก Steam อ๋อผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณซื้อ ดี แอล ซี มานะครับ หรือว่า Downloadable Content เนี่ย คุณไม่สามารถขอคืนเงินได้ทุกกรณีนะครับอ่ะสมมุติว่าอ่าคุณไปซื้อ ดี แอล ซี อะไรสักอย่างมาอ่ะผมยกตัวอย่าง Fallout โฟร์ ที่ผมมีอยู่ใน Steam เนี่ยนะครับอ่ะเนี่ยมันจะมีพวกอ่า ดี แอล ซี Vault-Tec Far Har อ่า Far Harbor นะ Season Pass อะไรก็ตามที่เป็นเนื้อหาเสริมนะครับ คุณไม่สามารถขอคืนเงินได้นะ พวก The Song The Sim ที่เป็น expansion เสริมอะไรพวกนั้นอ่ะ คืนไม่ได้ครับ ซื้อแล้วซื้อเลยนะครับ อันนี้ระวังให้ดีนะอ่ะกลับมาที่หน้าเรื่องการคืนเงินอ่ะสมมุติว่าคุณจะคืนเงินอะไรก็ตาม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ผมจะคืนเงิน Dead Space สาม นะครับ คุณก็กดไปที่เกมนั้นนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเกมคุณเยอะหาไม่เจอ คุณพิมพ์ช่องนี้เอาก็ได้นะครับอ่ะเนี่ยผมก็จะพิมพ์ไป Dead Space นะครับ มันก็จะระบุเกมอ่าอะไรก็ตามที่อยู่ในในคลังของคุณนะครับนี่แล้วมันก็จะบอกด้วยว่าคุณซื้อมาวันไหนกี่บาทหักเงินอะไรยังไง ถ้าเพิ่งซื้อนะ ถ้าเพิ่งซื้อถ้าเกิดว่าคุณซื้อมานานแล้วมันจะไม่ขึ้นแน่นอนส่วนนี้นะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างผมจะคืนเงิน Dead Space สามปุ๊บก็กดขึ้นมานะครับ มันก็จะระบุรายละเอียดต่างๆ ในการขอคืนเงินนะครับ ซึ่งอ่าหัวข้อที่คุณจะไปเจอการคืนเงินที่ง่ายที่สุดก็คือหัวข้อนี้ is not what I expected นะครับ หรือมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังนะครับ คือหน้านี้มันจะถามว่าเอ้ยคุณมีปัญหาอะไรกับผลิตภัณฑ์นี้หรือเปล่านะครับ มันก็จะมีทั้งเอ้ยเกมไม่อยู่ในคลัง gameplay มีปัญหานะครับ ซื้อผิดอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งไอหัวข้ออื่นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปเจอหัวข้อ I like to request a refund นะครับ หรือก็คือการขอคืนเงินนะอย่างสมมุติว่าผมอ่า ดี แอล ซี หายเนี่ยเขาก็จะให้แจ้งซ้ำลงไปอีกนะครับว่าเอ้ยอะไรอะอะไรหายไอเทมในเกมหายไหม soundtrack artbook หายไหมมันจะไม่เจอ refund ใช่ไหมถ้าเกิดคุณกดอ่ะฉันซื้อผิด I purchased this by accident accident นะครับมันก็จะมีหัวข้อ refund อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าดังนั้นถ้าให้ผมเลือกเนี่ยก็ให้เลือกเป็น is not what I expected นะครับกับ I purchased this accident อะไรก็ได้เลือกไปอ่ะผมเอาข้อนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับเมื่อคุณเข้ามาหน้านี้คุณกด I like to request a refund แบบนี้นะครับอ่ะนี่มันก็จะโชว์หัวข้อการ refund ขึ้นมานะครับ choose refund method คืออะไร คือการเลือกวิธีการขอเงินคืนกลับมาจะเป็นช่องทางไหน อันนี้เนี่ยผมซื้อเกมไปด้วยกันใช้วิธีการตัดเงินจากบัตรเดบิตธนาคารนะครับ มันก็จะมีวิธีการขอคืนเงิน สอง แบบ ก็คือ หนึ่ง คืนเงินเข้า Steam Wallet นะครับ สอง คืนเงินเข้าบัตรการ์ดอ่าบัตรอะไรก็ตามที่คุณใช้มันหักเงินจะเป็น True Money Wallet จะเป็นบัตรเดบิต บัตรเครดิต อันเนี้ยก็เลือกไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเลือกสองวิสอง สองขั้นอ่า สองช่องทางนี้ต่างกันยังไง ผมบอกได้แค่ว่าการขอคืนเงินเข้า Steam Wallet จะเร็วกว่ามากๆ มากแบบว่าคุณจะได้เงินคืนใน หนึ่ง วัน แต่ข้อเสียก็คือคุณไม่สามารถที่จะนำเงินนั้นกลับมาเป็นเงินสดในชีวิตจริงได้นะครับ คุณจะได้แค่เงิน Steam Wallet ที่มันจะแสดงผลอยู่ตรงด้านขวาบนตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เงินสดกลับมาแบบถอนมาใช้ในชีวิตจริงได้ คุณต้องเลือกกลับคืนไปที่บัตรเครดิตนะครับอ่ะเมื่อคุณเลือกช่องทางการขอคืนเงินแล้ว อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าผมผมจะขอคืนเข้าไปที่บัตรเดบิตตัวเองนะครับ เขาก็จะถามว่า เออทำไมคุณถึงจะ refund นะครับ จริงๆแล้วเลือกอะไรก็ได้นะครับ เอา basic ที่สุดเลยนะครับ ก็คือ it's not fun มันไม่สนุกนะครับ จากนั้นก็ใส่โน้ต ซึ่งตรงนี้คุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นกด submit request นี่ อันนี้ก็คือ คุณได้ส่งคำขอ refund ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นให้คุณเข้าไปที่อีเมลของตัวเองนะครับ ที่คุณผูก Steam ไว้หน้านี้นะครับ เห็นไหม อันนี้มันเร็วมากก็คือผมส่งคำขอ refund ไปแล้ว มันจะมีอีเมลแจ้งเข้ามา หนึ่ง ฉบับนะครับ ก็คือ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ หน้านี้ นี่นะครับ โอ้ย นี่ ad ขอปิดทิ้ง อ่ะ เนี่ยครับ Steam จะส่งเมลมาบอกว่าเออคำขอคืนเงินของคุณเนี่ยได้รับ อ่า คุณอ่ะส่งคำขอคืนเงินไปนะครับ ได้รับได้รับคำขอแล้วนะครับ กดเข้ามาเนี่ยก็จะแจ้งว่าคุณขอคืนเงินอะไรไปประมาณนี้นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเนี้ยผมผมไม่ได้จะ refund จริง โอเคป่ะ ผมจะขอ cancel อ่ะผมใครแบบถ้าเกิดว่าคุณอยู่ดีๆ แล้วคุณแบบว่า เฮ้ย ไม่เอาเปลี่ยนใจอยากเก็บเกมไว้เนี่ย คุณก็กดที่ cancel refund นะครับ แล้วกด cancel แบบนี้ปุ๊บเรียบร้อย มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับคำขอคืนเงินคุณก็จะถูกยกเลิก แต่นี่ผมกดเพื่อให้คุณได้เห็นว่ามันจะมีเมลแบบนี้เข้ามา อันนี้คือถ้าเกิดมันบอกว่า your refund request has been received เนี่ยนะครับ ก็คือมันยังไม่ได้บอกนะว่าคุณได้เงินคืน มันแค่จะเอาไปตรวจสอบว่า เอ้ย เงื่อนไขของคุณอ่ะมันมันตรงหรือเปล่า คุณซื้อเกมมาเกิน สิบสี่ วันไหมเล่นไปกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับเงินคืน มันจะเป็นเมลอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็น อ่าผมผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ อ่า มันจะเป็น มันจะเป็นคำว่า refund นะผมหาก่อน เพราะว่าเมลผม <laughs> เยอะมาก นี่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 อ่ะผมเจอละ ผมเจอละ นี่ อันนี้เป็นคำขอ refund เก่าผมตั้งแต่ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ ผมจะให้ดู เดี๋ยวปิด control ก่อน อ่า ปิดคำ search มันจะได้ไม่ไฮไลท์สีเหลือง อ่ะ อันเนี้ย อ่า ถ้าเกิดว่าเมลเกมของคุณได้รับการ refund มันจะเป็นเมลหัวข้อนี้ครับ มันจะเป็น your purchase has been refunded แบบนี้เลย ถ้าขึ้นคำว่า refunded แปลว่าคุณได้เงินคืนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่ๆ แล้วเดี๋ยวมันจะดึงเกมหายไปจากคลังคุณเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว มีคนถามในช่องคอมเมนต์เก่าว่า เอ้ยพี่ครับ ผมจะต้องลบเกมก่อนขอ refund refund ไหม ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณติดตั้งเกมไว้ในเครื่อง แล้วคุณ refund ไป ถ้าเกิดว่าเขาดึงเกมคืนไปแล้วไอ้ปุ่ม play ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นปุ่ม purchase หรือก็คือการบังคับกลับไปซื้อนั่นเอง เพราะเขาดึงเกมของคุณอะกลับไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอาจจำไว้อีกทีย้ำอีกทีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ ถ้า receive เนี่ยแปลว่าเขาตรวจสอบอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า refund เนี่ยเท่ากับว่าคุณได้เงินคืน แต่ถ้าเกิดว่าคุณยื่นไปแล้วมันไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะบอกเองว่ามัน refund ไม่ได้ประมาณนี้อ่ะโอเค ขั้นตอน refund จบลงไปแล้ว ทีนี้คำถามต่อมาคือนานแค่ไหนถึงจะได้เงินคืน อันนี้นะครับผมก็อธิบายไปใน หลายรอบแล้ว แต่ว่าก็จะพูดอีกทีในคลิปนี้นะ เพราะว่าเป็นเป็นคลิปประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จากที่ผม เล่นใช้วิธีไม่ใช่เล่น จากที่ผม refund เกมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ policy ของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยไม่ได้มีอะไรแปลกไปจากปีก่อนๆเลยนะครับ ก็คือคุณจะต้องรอประมาณ อ่าเจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ ไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์ในการรอเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเอาขอคืนผ่าน Steam Wallet อ่ะ คุณจะได้คืนภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นเลยนะครับ เร็วมาก แล้วมันเงินมันจะเด้งมาอยู่ตรง Steam Wallet ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขอเงินคืนบนเป็นเงินสดอะครับ เป็นเงินไม่ใช่เงินสดดิ เงินในบัญชี เออ หักเงินเข้าบัตรตัวเองอะ สาอ่ะเจ็ดเร็วสุดที่ผมเคยได้คือ สาม วัน นานสุดคือ สิบสี่ วันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเกิน สิบสี่ วันเงินยังไม่เข้าทำยังไง ติดต่อหาธนาคารนะครับ ที่คุณใช้บัตรใบนั้น อย่างสมมติว่าผมใช้บัตรธนาคารไทยพาณิชย์ ผมก็โทรไปหาไทยพาณิชย์ครับ แล้วก็แจ้งเขานะครับ อ่า มันจะมี เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ดูนะครับ อ่า account detail ก่อนติดต่อธนาคาร สมมุติว่าคุณรอนานละ สิบสี่ วันแล้วคุณไม่ได้ คุณไม่ได้เงินคืนสักทีนะครับ ผมอยากให้คุณก่อนติดต่อธนาคารคุณเตรียมข้อมูลนี้ไว้นะ อืม ก็จะเป็นกดที่หน้า Steam นะครับ กดคำว่า account detail นะครับ แล้วเลือก view purchase history กดเข้ามา มันจะเป็นรายการการซื้อขายของเราทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เราเล่นมาเลยเนี่ย อ่ะ อย่างเนี้ย ผมซื้อ Dead Space สามไปใช่ป่ะ กดเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วมันจะมีข้อมูล กด กดไปที่รายการซื้อของเรา เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะมีบอกเลย มันจะเหมือนใบเสร็จอะครับ อันเนี้ย มันจะเหมือนใบเสร็จเนี่ย มี transaction ไอ ดี นะครับ มีวิธีการจ่ายเงิน มีวันเวลาที่คุณจ่ายเงินไปนะครับ ข้อมูลตรงนี้ธนาคารเขาจะอยากรู้ อ่ะ เวลาคุณโทรไปหาธนาคารอ่ะ คุณบอกเขาไปว่า เออ แจ้งแบบนี้นะครับ ซื้อของออนไลน์แล้วขอคืนเงินไปแล้วนะครับ ระบบ Steam แจ้งว่าคืนเงินแล้ว แต่ว่าคุณไม่ได้เงินคืน ช้าๆนะ ผมจะโทรอีกที โทรไปหาธนาคาร แจ้งว่าซื้อของออนไลน์แล้วไม่ได้เงินคืน อย่าไปบอกว่าเกม คือบางทีพอเป็นเกมปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะงงๆ แต่จริงๆแล้วยุคนี้เจ้าหน้าที่จะจะรู้นะครับ ถ้าคุยกับเขาดีๆ เขาจะรู้ว่า อ๋อ ซื้อเกมแล้ว refund แล้วไม่ได้เงินคืน บอกไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเอา safe ก็คือซื้อของออนไลน์แล้วไม่ได้เงินคืน เขาก็จะถามคุณว่าคุณซื้อช่องทางไหน วันเวลาอะไร มีใบเสร็จหรือเปล่า อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเขาถามใบเสร็จเนี่ยก็เป็นบอกเลขนี้ไป เขาถามวันเวลาช่วงไหนก็บอกวันเวลาไป เขาถามเลขบัตรก็บอกไปนะว่าเลขท้ายบัตรอะไรก็ว่ากันไป อ่ะ หลังจากคุณแจ้งธนาคารไปแล้ว เขาก็จะรับเรื่องตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะได้เงินคืนในเวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากนั้น อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวผม ผมเคยรอนานอ่ะแบบ สิบสี่ วันแล้วไม่ได้ไม่ได้เงินคืน ผมก็ติดต่อธนาคาร ปรากฏว่าพอเรื่องถึงธนาคารปุ๊บวันเดียว เงินจะเข้าบัญชีคุณเลยนะครับ มันเร็วมากหลังจากที่คุณติดต่อธนาคารก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน อาจจะแล้วแต่ค่ายแล้วแต่ธนาคารอะไรก็ประมาณนั้นนะฮะ อืม อ่ะนี่แหละก็คือเบ็ดเสร็จเรื่องของการขอคืนเงินบน Steam นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็เข้าใจกันนะว่าต้องทำยังไงถึงจะ ได้เงินคืนจากการซื้อเกมบน Steam นะครับซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเลยเลยครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนของการรอคอยเท่านั้นนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ชอบแบบว่าเฮ้ยโอ้โหเสียเงินซื้อเกมไปแล้วนะครับ ขอคืนเงินแล้วเนี่ยเราอยากได้เงินไปทำอย่างอื่นเร็วนะครับก็ทางที่ดีนะถ้าถ้าเอาชัวร์ผมแนะนำว่า ก่อนจะซื้อเกมอะไรสักเกมนะพยายามทำการบ้านให้เรียบร้อยนะครับว่าเราจะเล่นมันจริงๆหรือว่าแบบไม่ไม่ได้อยากจะขอคืนเงินนะเพราะว่าไอตอนที่เรากดจ่ายเงินเนี่ยโอ้โหคลิกเดียวคือเงินมันออกจากบัญชีเราไปเร็วมากแต่ว่ากว่าจะทำเรื่องได้คืนเนี่ยมันก็โอ้โหถ้าธนาคารช้าเนี่ยก็จะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วแต่ยังไงมันก็ได้คืนอ่ะคุณคุณได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ว่าไอตอนที่เงินมันจะกลับมาในบัญชีคุณเนี่ยมันจะเสียเวลาได้หนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับกับเรื่องของการขอคืนเงินเกมบน Steam ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะครับ policy จะเหมือนเดิมหมด แต่ว่าผมจะมาแชร์ข้อมูลก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกนะวิธีการติดต่อธนาคารให้คุยกันได้เร็วขึ้นนะเพราะเดี๋ยวนี้ธนาคารติดต่อยากมากเวลาโทรหา call center เนี่ยกว่าจะเจอ สายที่แบบเป็นคนพูดอะที่ไม่ใช่ call center ครับอ่าโอเคก็หวังว่านี่จะเป็นประโยชน์กับเกมเมอร์ทุกคนนะครับที่เล่นเกมบน Steam แล้วก็อยากจะรู้วิธีขอคืนเงินเอาล่ะสำหรับวิดีโอขอคืนเงินประจำปีนี้ของผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสงสัยติดขัดอะไรก็คอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมถ้ามีเวลาว่างผมจะมานั่งตอบให้นะครับเอาล่ะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องของผม The Yoice Official สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ